หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอมาเล่าเรื่องการทำเสน่ห์แบบดั้งเดิมของชาวล้านนานะครับ เอามาฝากกัน คลิปนี้ต้องใช้ใบโพธิ์นะครับใบโพธิ์ก็ได้ ใช้ใบลักซอนก็ดีหรือจะเป็น ถ้าเป็นโบราณจริงๆก็ใช้กระดาษสานะครับแต่ยุคนี้คงหายากกระดาษสาเนี่ย ก็ให้เป็นกระดาษขาวเปล่าๆแทนละกันนะครับ เพียงแต่ว่าต้องมียันหนีบเข้ามาช่วยเป็นกำลังหลักนะอันนี้ก็คือเคล็ดของเขานะครับพิธีของชาวล้านนานะครับ อ่าหลายคนบอกทำไมมีหลายวิธีอันเนี้ยต้องบอกกันชัดเจนว่า แต่ละ วิชาแต่ละครูบาอาจารย์ ท่านก็ทำมาคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างอยู่บ้าง อาจจะเป็นเพราะท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นวิถีของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งสายพันธุ์ ชื่อสืบเชื้อสายมาจากฝั่งไหนยังไง ความผิดเพี้ยนหรือแตกต่างมันก็จะเกิดขึ้นได้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแม้แต่ตัวบทคาถาเองก็ยังบางทีก็ยัง คิดว่าบางครั้ง ฟังมาผิดก็จะแปลผิดอะไรอย่างนี้ก็จริงๆแล้วภาษามันอาจจะผิดเพี้ยนไปได้บ้างเนื่องจากท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นสำเนียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ขออธิบายก่อนว่ายันหนีบเนี่ย ให้อิทธิคุณด้านไหนบ้างนะครับเพราะว่า ยันหนีบนี่ถือเป็นตัวหลักเลยครับถ้า ถ้าเป็นของแท้ทำถูกหลักตำรานี่จะจะมีอานุภาพดีมากเลยนะครับผู้รู้ท่านแนะนำเอาไว้นะครับ ยันหนีบนี่มี อิทธิคุณ ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมโชคลาภเรียกจิตเรียกใจคนรัก เปลี่ยนใจศัตรูคู่อาฆาตเนี่ยให้กลายเป็นมิตรได้นะครับอันนี้ก็คือ อิทธิคุณของยันหนีบของแท้ที่ ที่มีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับ สมัยหนุ่มๆชาวเหนือนะครับสมัยก่อนที่ผมไป รู้จักไปใช้ชีวิตอยู่ แถบตอนเหนือของ บ้านเรานะครับ ก็หนุ่มๆในท้องถิ่นส่วนใหญ่จะพก สิ่งนี้เนี่ยไปจีบสาวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ หรือแทบทั้งหมดนะครับเท่าที่รู้จักกันนะพกเอาไว้เพื่อให้บางคนก็พกเอาไว้ไปทำงานเพื่อให้เจ้านายเอ็นดูผู้ใหญ่เมตตาสงสาร พ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็พกเอาไว้นะครับอันนี้ก็พกไม่น้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สังเกตได้จากการที่ ผมได้มีวิถีสัญจรอยู่ หลายๆท้องถิ่นในแถบภาคเหนือนะครับ พิธีนี้ต้องทำตามเคล็ดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าใครอยากให้สำเร็จจริงจังนะ ถ้าเราจะใช้ใบโพธิ์ถ้าหาใบ คิดว่าใบโพธิ์นี่น่าจะหาไม่ยากนะ ใบโพธิ์ก็ขอให้เป็นใบโพธิ์นะครับ หรือใบลักซ้อนนะอันนี้ก็ ถ้าใครหาได้นะครับหรือต้อง แต่ว่าสิ่งที่เราต้อง เน้นชัดเจนนะครับก็ต้องเลือกจาก ก็ต้องเลือกใบใบโพเนี่ยหรือใบลักซ้อนจากกิ่งที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับ เลือกมาสองใบนะ ชี้ไปทางทิศตะวันออกเลือกมาสองใบ ก่อนจะเด็ดจากต้นนั้นนะครับเราก็เล็งเอาไว้เลยว่าเราจะเลือกใบไหนนะแต่ก่อนที่เราจะเด็ดจากต้นเนี่ยเราควรมีการอธิษฐานขอกับเทวดาอารักษ์ ผู้ปกปักรักษาณที่แห่งนั้นก่อนนะต้นไม้ต้นนั้นเราไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่เราควรจะมี ขออนุญาตนะ สวดภาวนาของเรา ผู้รู้บอกเอาไว้ว่ากล่าวแต่ปากก็ได้หรือใครจะไปจุดธูปอธิษฐาน ก็ไม่ว่ากันนะครับ ภาวนาคำขอกล่าวคำขอไปนะฮะมาขอของดีไปใช้ให้ชีวิตรุ่งเรืองขอบารมีครูบาอาจารย์ผู้ประดิษฐานในสากลโลกตลอดจนเทวดาอารักษ์ได้โปรดส่งหนุนบุญนำด้วยเทินสาธุ เราก็อธิษฐานไปนะครับ อธิษฐานตรงนี้เสร็จจากนั้นกลั้นหายใจนะถ้ากลัวก็กลั้นหายใจได้ไม่นานให้สูดลมเข้าปอดให้มากก่อนที่จะ กลั้นหายใจให้สูดลมเข้าหายใจเข้าไปลึกๆพอเราจะกลั้นหายใจ ในช่วงที่เด็ดใบไม้เนี่ยเด็ดใบที่เราต้องการในสองอันนะ แล้วก็ ขณะที่เด็ดต้องกั้นหายใจและต้อง ต้องมีการท่องนะโมด้วยนะครับนะโมสามจบเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ช่วงที่เราหยิบนะฮะแล้วก็ดึงทีเดียวให้ขาดนะเด็ดทีเดียวให้ขาดทั้งสองใบนั่นแหละ ใบนี้ดึงทีเดียวเสร็จนะครับอีกใบหนึ่งก็ไปดึงอีกแต่ต้องดึงทีเดียวให้ ทุกใบนี้ต้องดึงให้ขาดภายในทีเดียวและอยู่ในจังหวะที่กลั้นหายใจแล้วก็ช่วงจังหวะที่เราท่องนะโมทั้งสามรอบให้จบคือพูดง่ายๆว่าท่องจบปุ๊บ ทุกอย่างเป็นอันเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วเราถึงจะกลับมาหายใจปกติได้นั่นนั่นคือวิธีการนั่นคือเคล็ดนะครับ แล้วเอามาสองใบนะครับ ก่อนที่จะทำเราก็ต้องเลือกเลือกแต่ละใบก่อนนะ เล็งเอาไว้แล้วแล้วค่อย ตั้งจิตอธิษฐานพนมมือขึ้นกล่าวขอกับเทวดาอารักษ์ณสถานที่ตรงนั้นนะ แล้วถ้า ต้นโพต้นนั้นอยู่ในวัดในว่า อยู่ใกล้กับโบสถ์อยู่ใกล้กับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับควรจะขออนุญาตจากเจ้าของสถานที่หรือไม่ก็ มีการ ขอบูชามาให้ถูกต้องถูกกาลเทศะจะเป็นการดีมาก ผู้รู้ท่านบอกเอาไว้แบบนี้นะครับ บางอาจารย์แนะนำว่าให้หาใบโพหรือใบลักซ้อนเนี่ยที่เกิดอยู่ในพื้นที่ ที่อาถรรพ์นะ อาจจะเป็นทางสามแพร่ง พื้นที่ของวัด อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะ เราจะเน้นนะครับเนื่องจากว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่วัดนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าในวัดเนี่ยจะ มีการสวดทำพิธีกรรม สำคัญสำคัญทางศาสนาเนี่ย ทุกปีอยู่แล้วนะครับก็เสมือนไม่ต่างจาก การปลุกเสก ปลุกเสกโดย โดยอัตโนมัติว่างั้นเถอะนะครับความหมายก็คือทางวัดจะ ไม่ว่ามีบุญมีงานเทศกาลนะครับเขาก็จะทำพิธีนะครับ ทำพิธีสำคัญทางศาสนา แค่วันพระวันเจ้านี่ท่านได้ มีการเทศนาธรรมหรือทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่นั้นนะครับ เขาเชื่อว่า แรงอาถรรพ์จะจะช่วยเพิ่มความขลังนะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่าบางคนเขาเชื่อแบบนั้นจริงๆ นำใบโพธิ์ที่ได้มา ตัดแต่งให้พองามนะครับหมายถึงว่าตะกรุดเราขนาดไหนก็ตัดประมาณนั้นแหละนะครับเพราะว่าเราจะสอดไว้ในตะกรุดพับเราหรือยันหนีบเรานะ ให้พอดีเพราะว่า มันอาจจะเล็กกว่า ตะกรุดพับหน่อยหรือยันหนีบหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าโผล่พ้นออกมาเยอะมันอาจจะหลุดออกมานะครับ แล้วก็ให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเป้าหมายหนึ่งใบนะ แล้วชื่อวันเดือนปีเกิดของเราหนึ่งใบนะ ประกบคู่หันหน้าเข้าหากันนะแล้วเสียบเข้าไปในยันหนีบนะ อันนี้เขาไม่ได้เน้นนะว่าต้องอันไหนข้างบนข้างล่างนะอันนี้ไม่ได้เน้นนะครับเพียงแต่ว่าเอาชื่อทั้งสองด้านที่เขียนชื่อของเรานะประกบเข้าหันหน้าเข้าหากันประกบเอาไว้ด้วยกันแล้วก็เสียบเอาไว้ในยันหนีบ ถ้าจะทำพิธีจริงจังก็ต้องจัดดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มีขันห้าบูชาครู บูชา บูชาครูขออนุญาตเจ้าของวิชานะครับโดยถ้อยคำวาจาของเรานะ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะทุกก่อนทำพิธีเราก็ควรเตรียมอะไรให้พร้อมนะ เตรียมว่าทำความสะอาดร่างกาย เตรียมโต๊ะหมู่บูชาอะไรก็ว่าไปนะครับบางคนบอกว่า ไม่ต้องเตรียมถึงขนาดนั้นก็ได้แค่จุดเทียนกับธูปนะบางอาจารย์เขาอาจจะแนะนำมาอย่างนั้นเพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่พร้อมนะครับจริงๆแล้วควรมีขันธ์ห้าอัญเชิญ อิทธิบารมีเจ้าของวิชา ให้มาสิงสถิตอยู่กับเรานะครับเพื่ออานุภาพของความเข้มขลังนะครับแล้วก็ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมจิตติจิตตังจิตมนุสสานังปุริสาอิถียัง โอมพมะจิตตังปิยังมะมะ มามะมามา เอหิจิตตังอาคัจฉายะ อาคัจฉาหิอิวัตตโพอาคัจฉาหิ โอมสวาหมติด มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมามาจิตตังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิเอหิมะมะ ท่องไปจนกว่า จะให้ ครบเจ็ดรอบหรือเจ็ดจบนะ จากนั้น นำเอาไปไว้ใต้หมอนของเรานะเชื่อว่าบุคคลที่เราปรารถนาจะบังเกิดความพึงพอใจต่อตัวเรา ถ้าเป็นแฟนหรือใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วนะครับจะรักกันยิ่งขึ้นไปนะถ้าอยู่ไกลก็จะคิดถึงเราตลอดเวลาไม่ ไม่คิดจะนอกใจไม่คิดจะเหลียวมองคนอื่นนะ ผู้รู้แนะนำเอาไว้ว่าก่อนนอนให้หยิบตะกรุดพับขึ้นมาเสกภาวนา พูดง่ายๆว่าก่อนเรานอนเนี่ยเราก็หยิบ พนมมือขึ้นแล้วก็เอาตะกรุดไว้ในมือนะครับแล้วก็พนมมือแล้วก็สวดภาวนาก่อนนอนทุกคืน คนขยันมักได้เปรียบท่านว่าอย่างนั้นนะครับใครทำบ่อยก็ได้เยอะ ท่านว่าแบบนั้นนะครับยันหนีบหรือตะกรุดพับเนี่ยผู้รู้เน้นว่าต้องใช้ของที่ปลุกเสกตามตำราอย่างถูกต้องถึงจะมีมนต์ขลัง อันนี้เราก็ต้อง ต้องดูเอาเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการที่ใครจะถามว่าต้องท่องกี่วันสำเร็จ วันไหนนั้น ผู้เล่าเองก็คงไม่มีคำตอบให้นะครับอันนี้ขอบอกตามตรงเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างมันอยู่ที่ผู้กระทำถ้าตั้งใจจริงมีสมาธิ มีความเพียรตั้งใจจริงรำลึกนึกถึง คิดถึงเขาภาวนาเขาสื่อจิตหาเขาประมาณว่าให้เขารัก เราเหมือนอย่างที่เรารักเขานะ อันเนี้ยผมว่ามีมนต์ขลังมากนะครับ ก็จะมีโอกาสสำเร็จโดยไว มันไม่สามารถกำหนดตายตัวได้ว่าต้องสำเร็จวันไหนต้องสำเร็จเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะใช้งานได้และจะหยุดวันไหนเนี่ยบอกไม่ถูกนะครับ เราต้องพิจารณาเอาเองตรงนั้นนะ และปู่ย่าตายายของคนล้านนาเนี่ยแนะนำเอาไว้ว่าถ้าอยากให้เจ้านายเอ็นดูให้เขียนชื่อเจ้านายด้วยกระดาษสาสมัยนี้มันคงหายากแล้วล่ะกระดาษสาแต่ก็คง ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับจะแนะนำเอาว่าให้ใช้กระดาษขาวเปล่าๆแทนก็ได้นะครับไม่ต้องไป ดิ้นรนหากระดาษสาให้มันหลายขั้นตอนนะ เขียนชื่อเจ้านายเอาไว้แล้วเสียบ เสียบเอาไว้ในยันหนีบเขียนแผ่นเดียวนะไม่ต้องเขียนชื่อเราอันนี้เขียนเพียงชื่อเดียวคือชื่อเจ้านายชื่อหัวหน้าของเราเนี่ยแหละ หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยคนที่ไม่กินเส้นกับเราเนี่ย เขียนเข้าไปด้วยแล้วก็หนีบ เอาเสียบเข้าไปไว้ในยันหนีบนะอันนี้ไม่ต้องไปไว้ที่นอนนะนะอันนี้พกไปพกไปในที่ทำงานนะ พกยันหนีบไปด้วยเหมือนกับว่าเราเขียนชื่อเขาแล้วนะใช่ไหม เราก็เสียบเข้าไปในยันหนีบแล้วเราก็ปลุกเสกด้วยคาถาอ่า อ่าอีกบทหนึ่งนะครับอันนี้สำหรับอ่า ผู้ที่อยากให้เจ้านายเอ็นดูสงสาร เพื่อนฝูงเห็นใจเพื่อนฝูงรักใคร่นะ หัวหน้าหรือผู้ บัญชาการหรือผู้บัญชางานเราเนี่ยให้เขาได้เมตตาเราว่างั้นเถอะนะครับ ก่อนจะออกจากบ้านเราก็สำหรับเขียนชื่อเสร็จแล้วก็เสียบไว้ในยันหนีบแล้วก็ พนมมือขึ้นอธิษฐานนะตอนพนมมือแล้วก็หนีบยันหนีบเข้าไปด้วยในมือนะนะครับแล้วก็อธิษฐานตั้งนะโมสามจบไป คาถานี้ไม่ต้องเขียนแค่ชื่อก็พอนะเวลาท่องอย่าไม่ไม่ต้องไปใส่ชื่อเหมือนคาถาที่แล้วนะครับ อันนี้ ท่องไปเลยนะครับตั้งนะโมสามจบ ท่องไป โอมจิตติจิตตังจิตมนุสสานังปุริสาอิถียัง โอมพมะจิตตังปิยังมะมะ มามะมามา ท่องเสร็จก็เป่ามนต์ใส่ยันหนีบนะครับแล้วพกติดตัวไปทำงาน ก็อย่าให้ใครเห็นนะครับเอาซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อในอะไรก็ว่าไปนะ ผู้ใหญ่จะเอ็นดีเอ่อผู้ใหญ่เนี่ยหรือหัวหน้างานเนี่ย จะเอ็นดูสงสารนะเพื่อนฝูงก็จะรักใคร่นะ พวกที่เคยไม่กินเส้นกับเราก็จะ ก็จะเหมือนใจอ่อนกับเราว่างั้นเถอะ รักเราเป็นถือเป็นลูกเป็นหลานเรากับเลือดเนื้อเชื้อไขแท้ๆว่างั้นนะครับอันนี้คือ ความเชื่อของปู่ย่าตายายใน ของคนล้านนาเขานะครับ บางเรื่องเล่านะครับถือเป็นเรื่องราวของความเชื่อแม้แต่ปัจจุบันก็ยังหาข้อพิสูจน์ยากนะ พวกที่เป็นข่าวไปทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ก็บ่อยนะ และคนที่เห็นต่างนี่ก็เยอะอันนี้ถือว่า ผู้เล่าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะเกิดขึ้นได้ที่ความเห็นต่างกับ คนเชื่อกับไม่เชื่อมัน มันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับอันนี้ มันจะต่างกันตรงที่ว่าเราจะควรทำยังไงกับสิ่งสิ่งนั้นนะเราควรจะมีขอบเขตมี ถ้อยคำที่เหมาะสมในการออกความเห็นนี่จะถือว่าเป็นคนที่ รู้จักกาลเทศะนะครับมันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะสังคมเรา อยู่มาตั้งแต่กำเนิดก็ มีความเชื่อคู่กันมานะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับนะ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณที่กดติดตามและก็ให้กำลังใจกันเสมอมาสวัสดีครับ